นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะแบ่งตามนี่ก็ว่า
หัวอาจารย์นี่ <laughs> สุดยอดจริงเลย
ลายนะ ลงเยอะ เป็นลายตา โอเค ครับวันนี้เราเราจะเรียนทรงใหม่นะ จุดจุดของการแบ่งที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าแบ่งแบบเกือกม้า แบ่งจุดบน
ถูกมากครับอาจารย์
ยังยังไม่ค่อยดี ตอนฝึก อย่างที่ผมบอกตลอดว่าต้องให้ดีก่อน แล้วเราชำนาญแล้วเราเข้าใจหมดแล้วทุกทรงทุกเทคนิค การตัดแล้วเนี่ยเราค่อยมาแบ่งแยกแบบจากแบ่งสี่แบ่งหกแบ่งแปดให้เหลือหนึ่งสอง
อืม
เข้าใจไหมแต่ทำไมต้องให้แบ่งก่อนเพราะ เหตุผลคือเพราะว่าอยากจะให้เรียนได้ง่ายๆทำตามได้เข้าใจง่ายนั่นเอง ถ้าเราไปแบ่งแบบหนึ่งแบ่งสองเนี่ยเราจะทำยากเพราะเรายังยังไม่มีประสบการณ์ ยังไม่เคยทำผมมาก่อนนะครับเราต้องค่อยไปทีละก้าวนั่นแหละไปทีละก้าว แค่อย่างนี้นะครับ วันนี้วันนี้ขออนุญาตคุณนิเวศนะ ถ่ายถ่ายเผยแพร่ออกช่อง YouTube หน่อย แต่มีบางท่านที่ไม่สมัครใจเนี่ยผมก็ไม่ถ่ายนะ ก็มีนะครับมีเยอะ <laughs> บางคนเขาไม่พร้อมบางคนก็ขี้อายเนาะ บางคนไม่อยาก ไม่อยากออกกล้องไม่อยากเข้ากล้องก็ไม่ว่ากันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะ แต่ถ้าหากว่าผู้เรียนท่านใดเขาสมัครใจให้ความร่วมมือเราก็จะทำการถ่ายทำจากเกือบเกือบครึ่งคิ้วนะครับ วิธีการแบ่งผมแบบนี้เขาเรียกว่าการแบ่งแบบ เกือกม้าหรือครึ่งวงกลมนะคุณนิเวศลองดูนะวันนี้จุดที่หนึ่งนะครับ
อืม
ปึ๊บเสร็จแล้วระหว่างจุดบนศีรษะตรงกลางเนี่ย ไม่ต้องมาถึงจุดจุดกลางจุดจุดมงกุฎนะเอาแค่ด้านบนจุดท็อปตรงนี้เราก็แบ่งอย่างนี้ ครับ ให้บริเวณตรงจุดบนสุดตรงกลางเนี่ยเป็นแนวโค้งเล็กน้อย ไม่ต้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่ต้องนะฮะเป็นแนวโค้งนิดหนึ่งเห็นไหมฮะแล้วค่อยๆหวีจับปลายผมเอาไว้ เนี่ย ครึ่งหนึ่งเนี่ยเสร็จแล้วเห็นไหม ขอเกี่ยวมีไว้ทำไมประโยชน์ที่ผมผลิตขึ้นมา ให้มีขอเกี่ยวเพื่ออะไรครับ ใช่ไหม เพื่อ ช่วยในการแบ่งผมของเราเนี่ยให้ง่ายขึ้น มันจะง่ายกว่าที่เราไม่มีอ่าใช้หวีแบบไม่มีขอ ถ้าหวีไม่มีขอเนี่ยแบ่งยากทำให้เราทำงานได้
ครับผม
ล่าช้าไม่รวดเร็วนั่นเองนะครับ เห็นไหมถ้าเรามีหวีที่เหมาะสมกับการใช้งานมันก็จะง่ายขึ้น ทำให้ชมช้าๆเนาะ คืออยากให้ให้ให้ไปทีละขั้นตอนเนี่ยดีกว่า ดีกว่าไปแบบเร็วๆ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 ตอนเรียนน่ะเรียนเร็วๆได้ทรงเยอะจริง แต่เมื่อจบไปแล้วถามว่าทำได้ไหมจำได้ไหมเข้าใจไหม นะครับผมว่าส่วนมากเลยล่ะ ไม่ได้หรอก <laughs> ส่วนมากน่าจะไม่ได้
ลืม
ครับ บางคนที่บอกว่า หนึ่งวัน เขาสอนหนูได้ตั้งแปดทรงหกทรง แต่ถามว่า หนึ่งทรงที่คุณบอกอ่ะ คุณได้ไดดูทรงไหม คุณได้หวีดูทรงไหม ในแต่ละทรงที่คุณเรียนไปแล้ว จับตรงนั้นมาหน่อยจับตรงนี้มาหน่อยหนึ่งทรงมันเป็นทรงได้อย่างไร ความเป็นจริงนะอันนี้เราเอาความเป็นจริงมาพูดเราไม่ได้ไปใส่ร้ายใครเขาหรอกเอาความเป็นจริงมาพูดมันเป็นไปไม่ได้ นะครับผมขอให้ได้วันละทรงสองทรงนี่ก็ถือว่าดีแล้วถ้าเรียนให้รู้นะครับ เรียนเพื่อให้รู้เรียนเพื่อความเข้าใจนะ
คือคือ เรียนกับอาจารย์ก็คือจะจะลึกลึกซึ้งเรื่องเรื่องเรื่องของการการการตัดแล้วก็ลึกซึ้งจริงๆ จะจะจะเข้าใจเรื่องเรื่องเรื่องทรงนะครับ เข้าเข้าเข้าใจดีมาก
ครับเนี่ยฮะจุดที่หนึ่ง การแบ่งเกือกม้าแบบนี้ใช้ได้กับการแบ่งซอยทรงอะไรบ้าง บอกได้เลยนะครับว่าใช้ได้หลายทรง
อืม
ไม่จำกัด นะครับไม่ว่าจะเป็น bob layer บ๊อบทุยนะครับทวิกกี้แบ่งแบบนี้ก็ได้
อืม
นะครับผมผู้ชายประเภทแบบพวกเสยสั้นนะครับ รองทรงชาย
อืม
แบ่งข้างบนเกือกม้าเนี่ย ก็ได้
อืม
ช่างบางคนนิยมแบ่งข้างบนเกือกม้าแล้วค่อยมาแบ่งด้านหลังด้านข้างอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
บางทีเขาแบ่งไว้แค่นี้เขาก็จับซอยเลยอันนี้แบบแบบเขาเรียกว่าคนชำนาญแล้วมือโปรและที่ผมบอกไงว่าอยากให้เรียนแบบเบสิกขึ้นไปก่อนให้แน่นก่อน
ครับ อืม
แบ่งแบบค่อนข้างจะเยอะนิดนึงแต่ทำให้เราทำได้ เข้าใจได้ทำมาเป็นทรงได้เห็นเชฟทรงอย่างแท้จริงนะครับ
ครับผม
แล้วต่อไปเราก็จะลดขั้นตอนการแบ่งลงแล้ว เพื่อย่นระยะเวลาให้เร็วขึ้นนั่นเอง ใช่ไหม
ครับ
อ่าถ้าเราไปทำอย่างนั้นเลยโอ้ไม่ต้องแบ่งหรอกมันก็จับก็ มันทำมันทำได้แต่เข้าใจไหมผลลัพธ์ดีไหม รู้รูปทรงอย่างชัดแจ้งหรือไม่ไม่รู้ไม่ชัดหรอก
คือคือที่ที่อาจารย์สอนที่ผ่านมานะฮะคือส่วนมากจะเป็นคือมีที่มาที่ไปอ่ะ
ครับ
มีมีที่มาที่ไปว่าเอ้ยตรงนี้มันไปยังไงมายังไงอย่างเงี้ย
ครับ
ครับผมคือมันมันมันจะทำให้เราเข้าใจเยอะขึ้นเยอะ
คือมันพิสูจน์ได้
เยอะขึ้นจริงๆใช่ครับ
พิสูจน์แล้วก็
แล้วก็มันจะแก้ปัญหาแก้ปัญหาได้
สัมผัสแตะต้องได้ อืมแล้วก็เข้าเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนาะ
อ่าฮะ
เนาะเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนาะ
คำว่าลึกซึ้งลึกซึ้งจริงๆ
อ่าจุดที่สองของการแบ่งนะครับ จะไม่ค่อยให้เห็นชัดนะอย่าว่ากันนะ ก็สถาบันดังๆหรูๆเขายังไม่ให้รู้หมดเลยใช่ไหมของผมเนี่ยถ้าบอกก็เทียบจริงๆแล้วผมค่อนข้างจะให้เยอะนะ ถ้าเทียบกับสถาบัน
ให้หมดครับอาจารย์ให้หมดจริงถ้ามาถ้ามาเรียนกับอาจารย์นี่เทคนิคนี่โอ้โหแบบแพรวๆมาก แบบ
<laughs>
แล้วใช้ได้จริงใช้ได้จริงครับ
อืม
ไอตอนตอนช่วงเรียนอย่างนี้เราก็งงว่าเอ๊ะมันมันจะไปใช้ได้ตรงไหนอย่างเงี้ยแต่พอได้ลงมือปฏิบัติกับหัวหุ่นจริงๆแล้วอย่างเงี้ย มันมันจะเห็นประโยชน์
อืม
มันจะเห็นประโยชน์
แต่ตอนแรกก็ไม่มั่นใจหรอกเนาะว่ามันจะเป็นไปได้หรือใช่ไหมจะทำได้หรือใช่ไหม
นะฮะ แต่แต่ถ้าพอคุณได้ตัดสัก สักทรงสองทรงอ่ะ ใจจะมาละโอ้โหแบบสวยสวย คนที่มาเรียนกับอาจารย์นะจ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 ะ
ซอยเป็นทรงแต่ละทรงพอดูได้เนาะ
ใช่ครับ
พอดูได้เนาะ
คือมาตรฐานนี่แบบโอ้โหแบบ ขนลุกเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้อันนี้เราเราไม่ได้เป็นหน้าม้านะแต่ความรู้สึกเป็นจริงๆนะเราไม่ได้มานั่นหรอกเราเห็นใจบางคนที่เข้าไปเสียโอกาสแล้วอ่ะ
<laughs> นะฮะ
ที่ไปพลาดโอกาสเรียนที่อื่นเสียเงินเสียทองกว่าจะหาเงินได้ไม่ใช่ง่ายเนาะ ก็น่าเห็นใจน่าสงสารบางคน อันนี้ผมแบ่งให้ดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวให้คุณนิเวศแบ่ง อ่า ดูเสร็จแล้วจะให้แบ่งเองนะ อืมจะแบ่งให้ดูตัวอย่างอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ให้คุณนิเวศแบ่งเอง ผมนึกออกแล้วผม ยังยังยังติดใจทรงบ๊อบทุยเทอยู่ใช่ไหม
ครับผม
แต่ผมอยากให้เปลี่ยนเป็นทุยไม่เทครึ่งหนึ่งแล้วมาเทครึ่งเดียว อะแดปออกไป
อืม
เริ่มแยกเริ่มแยกเขาเรียกว่าเริ่มแยกแบบดีไหม
ได้ครับ
แต่เข้าใจดีแล้วเนาะบ๊อบทุยเทข้างหลังอ่าบ๊อบทุยเทธรรมดานะเดี๋ยวเราจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะอ่าผมจะเปลี่ยนให้เป็นข้างหลังบ๊อบทุยตรงนะตอนนี้
ครับผม อ่าครับ อืม
บ๊อบทุยเทเราแบ่งผมเฉียงลงสี่สิบห้าองศาด้านซ้ายใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้เราจะทุยตรงดูสิอ่ะ แต่เราจะเทครึ่งหนึ่ง ถ้าเราไม่เทด้านครึ่งหนึ่งข้างหน้าเทตอนนี้ทุยตรงใช่ไหมตอนนี้เทครึ่งหนึ่งเราตัดเป็นตรงๆธรรมดาก็กลายเป็นบ๊อบทุยตรง
อืม
พอเข้าใจไหมกลายเป็นบ๊อบทุยตรงไป มันมีเทตั้งแต่ข้างหลังไปเลยกับเทครึ่งเดียวครึ่งหน้าตรงนี้ตรงๆนะหรือบางทีก็เฉียงมาสามเหลี่ยมแล้วที่เทลงไปอย่างนี้ก็มี รูปร่างของทรงผม
อืม ครับ
ก็มีเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้แบ่งให้ดูนะตามสบายให้ดูตามสบาย เราก็แบ่งแน นอนเก้าสิบองศาอย่างนี้เรียกว่าเก้าสิบองศานะ เรียกว่าเก้าสิบองศาอย่าอย่างงงนะอย่าสับสนเพราะว่าหลักองศามีความสำคัญในการที่จะซอยผมให้ออกมาเป็นทรงได้อย่างแม่นยำสวยงาม อย่างนี้เรียกว่าเก้าสิบองศา บางท่านที่ชมอยู่ทาง YouTube อย่าสับสนนะครับเพราะว่า บางอาจารย์นะเนาะเขาก็มีแนวคิดของเขาเขาอาจจะเรียกเป็นสิบองศายี่สิบองศาสามสิบองศา เราก็ไม่ว่ากันคือมันก็ไม่ได้ผิดนะเพียงแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าแนวคิดของครูคนแต่ละคนน่ะนะฮะแต่ของผมนี่เอาเป็นเป็น เป็นสากลแล้วกันเราไม่ว่าของเราดีเราว่าเป็นสากล
ครับ
นะเราจะใช้ส่วนมากก็ศูนย์องศายี่สิบห้า สี่สิบห้า เก้าสิบ ร้อยสามสิบห้า ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบห้า ร้อยแปดสิบเท่านั้นเราจะใช้แค่นี้
อืม
นะครับเราใช้แค่นี้เองไม่ต้องไปใช้ถึงสามร้อยหกสิบองศาเราใช้เพียงครึ่งวงกลมผ่าหรือว่าวงกลมปุ๊บผ่าครึ่ง นะครับเช่นด้านเรามองมุมมุมเนี้ยมุมกล้องด้านข้างเนี้ย นะฮะวงกลมปุ๊บนะครับปุ๊บวงกลมผ่าครึ่งอันนี้การมุมมองด้านข้างผ่าครึ่งปุ๊บแกนกลางหันไปทางนี้ เก้าสิบหันมาด้านหน้าเก้าสิบ
อืม
มองไปข้างบนสุดจุดพักด้านบนร้อยแปด
ร้อยแปดสิบ
มองมาข้างล่างสุดปุ๊บ ศูนย์องศา
นะฮะ
มันจะง่ายนะการมองมุมด้านข้างนะครับ ตอนนี้อ่าอย่างเนี้ยเก้าสิบองศานะครับด้านมามาอย่างนี้ก็เก้าสิบองศา แล้วแล้วจะทำไมถึงเรียกเก้าสิบเนี่ยคืออย่างนี้ฮะถ้าเรา มามองมุมด้านหลังนะครับมองมุมด้านหลังอย่างเงี้ย ปุ๊บนะฮะอันนี้เรามองมุมด้านด้านข้างไปแล้วนะครับเรามามองมุมด้านหลังกัน ปุ๊บวงกลมอย่างนี้นะเขาเรียกว่ามุมด้านหลังนะ ผ่าครึ่งปุ๊บนะฮะแบ่งครึ่งไปเขาเรียกไม้ protractor ครึ่งชนิดครึ่งวงกลมอ่ะพูดง่ายๆผ่าครึ่งปุ๊บนี่หันไปด้านขวานี่หันมาด้านซ้าย ตรงนี้เรานับรวมกันคือศูนย์องศาตรงนี้นับรวมกันร้อยแปดสิบเห็นไหมจะเหมือนเรามองมุมด้านข้างเป๊ะเลย มองมุมแนวนอนอย่างนี้เรียกว่าเท่าไหร่ เก้าสิบมองมุมนี้เก้าสิบเห็นไหมฮะพอลงมาอย่างนี้ปุ๊บสี่ห้า
เก้าสิบ เก้าสิบ
ลงมาอย่างนี้ปุ๊บสี่ห้ามองขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บร้อยสามห้ามองขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บร้อยสามห้ามองไปอย่างนี้ปุ๊บร้อยแปดสิบ
อืม
สองข้างมันจึงจะสมดุลกันนั่นเองเรื่องของเรื่องมันจะ balance กันมันจะ balance กันพอดีเลย
ครับ
เห็นไหมการการมองมุมด้านหลังนะเมื่อกี้เรามองมุมด้านข้างอ้าวขณะเดียวกันมามองมุมด้านหน้าอ่าอันนี้เป็นวิทยาทานความรู้เนาะ ก็ออกตัวกันนะผมก็ไม่ว่าเก่งเก่งอะไรนะก็เอาประสบการณ์จะสี่สิบปีแล้วตอนนี้ที่นั่นจริงสี่สิบเอ็ดปีแล้วนะครับแต่ผมกลัวว่าคนจะว่าผมแก่ผมเลยบอกแค่สามสิบปีมั่งสามสิบห้าปีมั่งแต่จริงๆผมทำตั้งแต่อายุสี่สิบห้านะฮะ นอกเรื่องไปนิดนึงแล้วจะได้ไม่เครียดอ่ะตอนนี้ เรามามองมุมด้านหน้าหน้าตรงนะ หน้าตรงพอมองมุมด้านหน้าตรงจากมุมกล้องเหมือนกันมองหน้าด้านหน้าตรงนะครับวงกลมปุ๊บนะครับวงกลมปุ๊บผ่าขึ้นชุบนะฮะ ศูนย์องศา ผ่าครึ่งปุ๊บแกนกลางศูนย์องศาร้อยแปดสิบ เก้าสิบซ้ายเก้าสิบขวา
เก้าสิบ
สี่ห้า
สิบห้าสี่ห้า
สี่ห้า ร้อยสามห้านะฮะ
ร้อยสามห้า
เห็นไหมครับ ง่ายไหมอ่ามามองมุมด้านนี้ทีหนึ่งด้านข้างด้านนี้ ก็อย่างที่ผมบอกผ่าครึ่ง ปุ๊บวงกลมผ่าครึ่งนะครับผ่าครึ่งปุ๊บตรงนี้ศูนย์ศูนย์ศูนย์กลางของไม้ protractor ทีนี้ครึ่งวงกลมปุ๊บนะฮะ ดึงมาตรงๆแบบนี้ก็เรียกเก้าสิบ ดึงมาต่ำอย่างนี้เรียกสิบห้าเห็นไหม
ครับ
ให้มองได้หลายมุมร้อยสามห้าร้อยแปดสิบ
ร้อยสามห้า ร้อยแปดสิบ
แค่นี้ครับไม่ต้องไปซับซ้อนไม่ต้องไปสับสนไม่ต้องมาวางมุมบนนะครับมุมมุม top บนศีรษะครึ่งวงกลมเก้าสิบ ร้อยแปดสิบเอ้ยไอ้นี่มาศูนย์องศาอ้าวแล้วนี่ร้อยสามห้าต้องการเก้าสิบอะไรมันจะสับสนตัดการอ้างอิงถึงการวางแกนกลางไม้ protractor ด้านบนศีรษะหน้าจุด top เนี่ยออกไปเลยตัดออกไปครับไม่ต้องสับสนด้านล่างก็เหมือนกันตัดออกไป ก็ทำตามที่ผมบอกนี่คือศูนย์องศานี่คือร้อยแปดสิบจบดึงมาเก้าสิบดึงมาเก้าสิบ เก้าสิบเห็นไหมเพราะศีรษะมันมีกี่มุมครับหน้าหลังซ้ายขวา นะครับด้านบนตัดออกไปนะครับหมายถึงว่าการอ้างอิงองศาดึงขึ้นบนปุ๊บร้อยแปด
อืม
โอเคนะฮะตอนนี้ผมแบ่งให้ชมทั้งหมดกี่ส่วนครับ เห็นไหมฮะ เราก็รู้อยู่แล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับต่อไปถ้าเราชำนาญแล้ว
ห้า
ตัดออกไปฮะหลังสองข้างสองตัดออกไปเหลือแค่แบ่ง หนึ่งจุด
อืม
นอกนั้นกรีดตัดกรีดตัดได้เลยครับ เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานดีแล้วนั่นเอง
ครับ
เข้าใจไหมครับ
ครับผม
เอาละตอนนี้ช้านิดนึงช้าช้าได้พลาเล่มงามถูกต้องไหม
ถูกครับถูกที่สุด
อ่าถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> ถูกที่สุดครับ
อ่าเพราะฉะนั้นผมผมอยากให้ให้ให้ได้จริงๆนั่นแหละเพราะเราก็อายุมากแล้วแล้วอย่างที่ผมบอกเสมอตายไปคนเราเอาอะไรไปได้ไหมไม่ได้หรอกครับนอกจากคุณงามความดีที่คนจะกล่าวขานถึงนั่นแหละนะครับเราเอาประสบการณ์ความรู้ มาให้คนรุ่นหลังคนรุ่นใหม่ที่เขาจะก้าวมาเป็นช่างเพื่อไปยึด อ่าเป็นอาชีพประกอบ ธุรกิจเลี้ยงดูเขาและครอบครัวเราก็ดีใจแล้วนะครับถึงแม้ค่าครูจะแพงแต่บอกได้เลยว่า ถ้าคุณเอาไปทำประโยชน์ได้โอ้โหมันจะได้มาเป็นมหาศาล มหาศาลจริงนะ
ครับผม
อย่างเจ้าองค์เจ้าอาร์ตเอ้ยหลายคนนะอย่าไปเอ่ยร้านเขาดังร้านเขาใหญ่เขามีเยอะที่มาเรียนกับผมนะครับ เยอะทุกวันนี้หากินได้เยอะแต่เขาก็เสียค่าครูเยอะ ช่างร้านใหญ่ๆหลายๆคนผมคิดวันละหมื่นนะเขายังเรียนเลย แต่นี่เราก็ต้องให้เกียรติเขาเพราะเขาก็มีมีระดับ
ครับผม
นะครับมีระดับอ้าวตอนนี้ผมจะให้คุณนิเวศทำการแบ่ง ดูให้ดีแล้วแบ่งตามครับไม่เข้าใจบอก
อืม
นะครับทำสบายๆเลยครับ ทำสบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องมุมกล้องมุมอะไรนะครับทำไปเลยตามสบายได้เลย นะ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าวันนี้ผมลองกล้องเพิ่งเอามาใช้ดัดทั้งทั้งสองมุมเลย เอาด้านห่างหวีแล้วก็ฉีดน้ำ เราฉีดน้ำเราก็ต้องป้องหน่อยนะถ้าเป็นคนจริงนะไม่ใช่ฉีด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 เราต้องป้องหูป้องหน้าเขานะ เอาละจุดที่หนึ่งคือบริเวณด้านบนนะครับจุดท็อปด้านบน
อืม
ทำตามสบายเลยครับ ไม่ต้องซีเรียส